กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาเล่าเรื่องของลุงพลป้าแต๋นกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดทางลุงพลป้าแต๋นนะครับ ก็ได้เดินทางมากรุงเทพ เพื่อที่จะมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ ของทางบริษัทที่ทางลุงพลป้าแต๋นไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงดวงตานะครับลูทีแซดนั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้ทางบริษัทก็ได้ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักโรงแรมหรูมนเทียนริเวอร์ไซด์นะครับ อยู่เส้นพระราม 3 ค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางไปกลับนะครับ กรุงเทพสกลนคร ค่าล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พร้อมอาหารสุดอลังการ ทั้งนี้ที่ทางบริษัทอาหารเสริมลูทีแซดนะครับ ได้พาลุงพลป้าแต๋นมาในครั้งนี้ เนื่องจากทำให้ยอดขายของทางลูทีแซดนะครับ ในทีมมั่งมี ได้ยอดขายเป็นที่น่าพอใจของทางทีมงานนะครับ ก็เลยมีการตอบแทนลุงพลและป้าแต๋น โดยการพาเที่ยวพักผ่อนเปิดหูเปิดตานะครับ ซึ่งทางลุงพลป้าแต๋นเองนะครับ ก็รู้สึกยินดีและดีใจมาก ที่ทางบริษัทนะครับ ได้สนับสนุนและได้พามาพักผ่อนในครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของลุงพลและป้าแต๋นเลยนะครับ ที่ได้มาล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาในครั้งนี้ ยังไงเพื่อนๆ FC ลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ก็สามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงดวงตาลูทีแซดกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับภูกระเบิด Channel นะครับที่มอบที่พักให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าของลุงพลนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่องภูกระเบิดทำให้อยู่กับป้าคนละตัวนะครับครับ